นาทีที่ได้ทำงานร่วมกัน คืออันตรายที่แสนหอมหวาน มินตราและรวินใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น พวกเขาเริ่มเข้าใจกันและกันมากขึ้นกว่าที่เคย ความผูกพันที่ซ่อนเร้นมานาน เริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้งอย่างช้าๆ รอยยิ้มเล็กๆ น้อยๆ แววตาที่สื่อความหมายลึกซึ้ง สิ่งเหล่านี้ทำให้หัวใจของมินตราเริ่มไหวหวั่น ความรักที่มั่นคงกับเมฆเริ่มมีรอยร้าวเล็กๆ ในใจของเธอ เธอเริ่มตั้งคำถามกับความรู้สึกของตัวเองที่ยากจะหาคำตอบ
ความรักของเมฆเริ่มกลายเป็นความหึงหวง เขาพยายามแสดงเป็นความเป็นเจ้าของมินตราอย่างชัดเจน เมฆปรารถนาที่จะผูกมัดมินตราไว้กับอนาคตที่เขาวาดฝันไว้ให้ บทสนทนาที่เต็มไปด้วยความกดดัน และความไม่ไว้ใจทำให้มินตรารู้สึกอึดอัด เธอพยายามอธิบาย แต่ดูเหมือนเมฆจะไม่ยอมรับฟัง รวินรับรู้ถึงความตึงเครียดนี้จากระยะไกล